อ่ะเริ่มทำ เราเริ่มจากไหนเนี่ยเราเริ่มจากสมดุลพลังงานก่อนแล้วกันนะ สมดุลพลังงาน ผมลอกอันนี้ไปนะ เสร็จปุ๊บผมก็แทนค่าเลยนะเพราะตรงนี้ก็ มวลนะมันหนึ่งกิโลอยู่แล้วอะนะครับ ซี พี ไอ้ ซี วี อากาศ ไปดูหน่อยเพื่อความชัวร์นะครับ ซี วี อากาศน่าจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตาราง ก๊าซอุดมคติ เอ่อ เอ ห้า นะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้เนาะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ ซี วี อากาศ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ ตัวแปรไม่รู้ค่าคือ ที สอง ที เอ หนึ่ง ก็คือสามร้อยเคลวินใช่ไหม บวกกับมวลของฝั่ง B ก็เป็นหนึ่งกิโลเหมือนกันเป็นอากาศเหมือนกันนะครับ แล้วก็ติด ที สอง อ้าวทำไมมัน เฮ้ยผมคำนวณถูกไหมเนี่ย ใช่ไหมมันเป็นอากาศทั้งคู่ใช่ไหมเนี่ย ทีสองเท่าเดิมเหรอเนี่ย อ๋อไม่เท่าเดิมสิ แล้วมันจะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย อืม หน้าหลังเหมือนกันหมดเลย ก็ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด บวกกันได้เท่าไหร่ จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งจุดสี่สามสี่ อันนี้ผมได้ หนึ่งจุดสี่สามสี่ ที สองใช่ไหม แล้วก็ ลบหกร้อย สี่ร้อยสามสิบจุดสอง ที่ผมทำถูกไหมเนี่ย ดูด้วยนะ ถูกไหมเนี่ย ถูกป่ะ มีอยู่สองคำตอบเหมือนกันถูกหรือไม่ถูก นิ่งๆไม่ใช่คำตอบอะ ถูกไม่ถูก ถูกใช่ไหม มันเหมือนเอาสองคูณอะเนาะ ใช่ป่ะ เอา ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด คูณ ที สอง แล้วก็คูณสองใช่ไหมเอา ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด คูณสามร้อยคูณสอง เนาะเพราะฉะนั้น ที สอง ได้ เท่าไหร่ สี่สามศูนย์จุดสองหารด้วย หนึ่งจุดสี่สามสี่ อ้าวได้เท่าเดิมเว้ยได้สามร้อย สมเหตุสมผลไหมเนี่ย ก็น่าจะใช่นะเพราะว่าตอนแรกสามร้อยคู่กันผสมกันก็ได้สามร้อยเท่าเดิม โอเค อ่ะอันนี้คือหนึ่งอันที่เขาถามใช่ไหม ถัดไป หาอะไรอีกนะหาความดันใช่ไหม หาความดันก็ ใช้ ใช้สมการก๊าซอุดมคติเนาะ พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น พี สอง ก็จะเท่ากับอ๋อเราต้องหา V ก่อนไหม ใช่ไหม ต้องหา V ก่อนไหม มวลสองกิโลโอเคเพราะว่าต้องหา V ก่อน อืมเอานี้ออกไปก่อน หาปริมาตร วี เอ กับ วี บี ก่อนนะ วี เอ ตอนที่หนึ่งกับ วี บี ตอนที่หนึ่งก่อน เนาะหา วี เอ กับ วี บี ตอนที่หนึ่งก่อนเพื่อหาปริมาตรของถังนะครับ จาก พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหม ผมก็จะได้ว่า วี เอ หนึ่งนะ มันจะเท่ากับ เอ็ม อาร์ ที เอ หนึ่ง ใช่ป่ะ หารด้วย P A หนึ่ง ซึ่งมวลมันคือหนึ่งกิโลนะครับ R อากาศก็จุดสองแปดเจ็ดใช่ไหม ที เอ หนึ่ง สามร้อยเคลวินนะครับ แล้วก็ความดันหนึ่งมันคือเท่าไหร่หนึ่งร้อยกิโลปาสคาลป่ะ ความดันหนึ่งคือหนึ่งร้อยกิโลปาสคาลนะครับ ไหว กดเครื่องคิดเลข ก็จุดสองแปดเจ็ดคูณสามร้อย หารร้อยก็คูณสามนั่นแหละวะ จุดแปดหกหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร อันนี้ในหัวก็จะเริ่มนึกว่ามันใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับอันนี้เกือบเกือบหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็ใกล้เคียง ถังขนาดหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งเมตรอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะหาอีกนะครับ ก็ วี บี หนึ่ง ก็ทำนองเดียวกันนะครับ M เอ็ม บี อาร์ ที บี หนึ่ง ใช่ไหม หารด้วย พี บี หนึ่ง แทนค่าก็หนึ่งกิโลนะครับ R อากาศก็สองแปดเจ็ด แล้วก็อุณหภูมิเริ่มต้นสามร้อย แต่ว่าความดันน่ะ มันเป็นสองร้อย ก็แปลว่าปริมาตรมันจะน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ ถูกไหมหารสอง เหลือจุดสี่สามศูนย์ห้า ดังนั้น V รวมใช่ไหม V ถังก็คือเอาสองอันนี้บวกกันใช่ป่ะ หนึ่งจุดสองเก้าหนึ่งห้า ถูกไม่ถูกเนี่ยอย่าทำตามอย่างเดียวนะนึกนึกตามไปด้วยนะผมก็ทำผิดอยู่เรื่อยนะครับ น่าจะหมดไหมพอรู้ปริมาตรอันนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ไปสภาวะที่สองได้ใช่ป่ะก็คือไปหา ความดันที่สองได้ละ ที่พอไหมเนี่ย ไปเลยได้ไหมเนี่ย ก็ P สองเท่ากับ M R T อันนี้เป็น T สอง T สองอันนี้เป็น V ถังใช่ไหมเพราะว่า V ถังมันคงที่ใช่ไหมเราก็ทำอย่างนี้ได้เลยใช่ป่ะ มวลนะต้องเป็นสองกิโลนะครับ R ของอากาศใช่ไหมจุดสองแปดเจ็ด T สองได้อุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ V แทงก็หนึ่งจุดสองเก้าหนึ่งห้านะครับ ออกมาเป็นเท่าไหร่ สองคูณจุดสองแปดเจ็ดคูณ สามร้อย หารหนึ่งจุดสองเก้าหนึ่งห้า ก็ได้ร้อยสามสาม จุดสามสามซ้ำนะครับ ถูกไหมเนี่ย ที่ที่เมื่อกี้นิ่งไปคือในหัวมันกำลังคิดแบบนี้ครับคือกำลังคิดว่า เอ่อ มีอากาศสองก้อนมวลเท่ากันเลยนะหนึ่งกิโล อุณหภูมิก็เหมือนกันด้วยสามร้อยใช่ไหม เอามาผสมกัน ก้อนหนึ่งตอนแรกสองร้อยกิโลปาสคาลก้อนที่สอง หนึ่งร้อยกิโลปาสคาล ถ้าคิดแบบง่ายๆคืออากาศสองก้อนนี้ มาผสมกันปุ๊บ ความดันน่าจะอยู่ตรงกลางไหม คิดแบบเด็กๆเลยเนาะ สองก้อนเท่ากันทุกประการใช่ป่ะ เหมือนกันทุกประการเลยเนาะแต่อันนึงความดันสองร้อยอันนึงความดันหนึ่งร้อยเวลามันมาอยู่ด้วยกันปุ๊บ มันน่าจะเป็นร้อยห้าสิบไหม ใช่ไหมแต่ว่า อันนี้มันก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบเจอกันแล้วบวกกันหารสองได้นะก็เหมือนกับเราก็จำไว้เป็นประสบการณ์ว่าเออถ้าเกิดไปเจอโจทย์ ไปไปเจองานจริงข้างนอกก็อย่าไปแบบนึกง่ายๆว่ามัน บวกกันหารสองได้เลยเพราะว่าอะไรเงี้ยนะครับ อย่างอย่างตอนแรกแต่ถ้าเป็นเรื่องอุณหภูมิอ่ะมันได้ว่ะคือตอนแรกที่นึกว่า อากาศสองก้อนผสมกัน อันหนึ่งอุณหภูมิ สามร้อย กับสามร้อยผสมกันมันก็น่าจะเป็นอุณหภูมิสามร้อยเท่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ยังไม่กล้าฟันธงก็เลยไปทำสมดุลพลังงานก่อน เออปรากฏว่ามันใช่แต่ว่าเรื่องความดันมันไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ต้อง เหมือน สังเกตสังเกตเอาไว้เป็นประสบการณ์ด้วยนะ ถัดไปทำอะไรอีกเนี่ย เรื่อง entropy ใช่ไหม entropy นี่จะคิดเลขยาวหน่อยแต่ว่ามันไม่ยากหรอกนะแต่มันจะคิดเลขยาวหน่อย